ทำไมกราฟเนี่ยมันถึงเด้งมาก่อนที่เราจะ win คุณเคยเป็นไหมกด call อยู่ดีๆนะ กราฟขึ้นสวยเลย สีเขียวๆค่อยๆเรียงขยับขึ้นไป แต่พอใกล้หมดเวลาเท่านั้นแหละเหมือนมีหมีมาตบกราฟลงด้วยความเร็วอะครับ แพ้เสี้ยววิอะ แล้วมันก็เจ็บใจมากกว่านั้นอีกนะ คือหลังจากที่เราแพ้ปุ๊บเนี่ย กราฟมันเป็นสีเขียวเด้งกลับขึ้นไปแบบสวยๆเลย เจ็บใจไหมครับ ผมเป็นแบบนี้บ่อยนะ จนเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วอะผมไปเจอ trick อยู่อย่างหนึ่งนะ มันเป็น trick ในเรื่องของการดูความแรงของแท่งเทียน ดูความแรงของกราฟ คืออย่างนี้บางทีการที่ เราแพ้เสี้ยววิหรือว่าเกือบจะ win เนี่ย มันอาจจะเป็นเพราะเราตั้งเวลาผิดก็ได้ อย่างสมมุติว่าเราตั้งเวลาว่าอีกสามนาทีเนี่ยกราฟมันจะลง แต่จริงๆแล้วกราฟมันอาจจะใช้เวลาถึงห้านาทีก็ได้กว่ามันจะลง หรือเราตั้งไว้ว่าอีกห้านาทีมันจะลงนะ แต่กราฟมันดันลงไปตอนประมาณสักนาทีที่สองนาทีที่สามแล้วเด้งกลับขึ้นมานาทีที่ห้าพอดีทำให้เรา loss ผมก็มาค้นพบความลับตรงนี้แหละครับ แล้วผมก็จะเอาความลับนั้นเนี่ยมาสอนคุณในคลิปนี้ ซึ่งคลิปนี้นะผมจะ อธิบายแนวๆแบบว่าเป็นคลิปวิดีโอไปด้วย แล้วก็อธิบายในส่วนของวิธีการดูแรงของมันไปด้วย คุณจะได้มองเห็นการเคลื่อนที่ของกราฟไปด้วยนะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลย สิ่งที่ผมอยากจะให้คุณดูเป็นพิเศษนะครับ ก็คือในเรื่องของเวลานะครับ ตรงมุมขวาบน อย่างในออเดอร์แรกเนี่ย ผมบวกเวลาไปที่ สาม นาที ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราเทรดอยู่ใน time frame หนึ่ง นาทีใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็คาดการณ์ว่าอีกประมาณสัก สาม นาทีหรือว่า สาม แท่งเนี่ย กราฟมันจะขยับขึ้นไป อ้าว แล้วผมรู้ได้ยังไง เดี๋ยวเรามาดูความลับกันนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นเราอธิบายการเข้าออเดอร์แบบคร่าวๆนะครับ ก็คือออเดอร์นี้เนี่ย ผมตีเส้น trend line ใช่ไหมครับ กราฟมันขยับขึ้นขยับลงแล้วมันขยับลงมาโดนตรงเส้น trend line พอดี ซึ่งเส้น trend line ตรงนี้เนี่ยมันก็ทำหน้าที่เป็นแนวรับกราฟถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลากราฟมันเด้งลงมาโดนเนี่ย เราก็กด call ขึ้นไป อ่ะ ต่อไปเรามาดูกันว่าทำไมผมถึงคาดการณ์ว่ามันจะต้องเป็น สาม นาทีหรือเป็น สาม แท่งล่ะ วิธีการนะครับ เราลองดูจากจุดมุมตรงนี้บนสุดก่อนนะครับ บนยอดที่ผมชี้ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้กราฟมันขึ้นไปแตะปุ๊บเนี่ย มันเด้งกลับลงมาทันทีเลยใช่ไหมครับ เรียกได้ว่าแทบจะทันทีเลย แล้วตรงจุดที่สองเนี่ยก็เหมือนกันนะครับ เด้งขึ้นไปก็ลงมาทันที จุดที่สามเด้งขึ้นไปก็ลงมาทันที จะมีจุดที่สี่ จุดที่ห้านี่แหละครับ ที่กราฟมันขยับขึ้นไปแล้วมันใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานนิดนึง ประมาณ สามถึงสี่ แท่ง แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ก็ประมาณสักนู่นแหละครับ ห้าหก แท่งกว่ากราฟมันจะขยับขึ้นไป แต่คราวนี้พอเราขยับมาดูใกล้ๆอีกนิดนึงเนี่ยจะสังเกตเห็นความแรงของมันไหมครับว่าเฮ้ยพอมาถึงจุดที่ใกล้ๆตรงนี้เนี่ยกราฟมันก็ขยับขึ้นลงแค่แท่งเดียวเนี่ยขยับขึ้นไปปุ๊บชนปุ๊บก็เด้งกลับลงมาเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับมันเป็นวิธีการที่เราใช้คาดการณ์ก็คือเราเนี่ยนำเอาอดีตนะมาคาดการณ์อนาคตว่า ในอดีตเนี่ยกราฟมันมีความแรงประมาณนี้ เพราะฉะนั้นในอนาคตถ้าเกิดมันไม่มีข่าวหรือว่าไม่มีเหตุการณ์อะไรสำคัญสำคัญมากระทบเนี่ยกราฟมันก็ควรที่จะเคลื่อนที่ตามปกติของมันใช่ไหมครับ เพราะว่าแรงซื้อแรงขายในตลาดก็เป็นไปตามปกติ เพราะฉะนั้นผมก็เลยใช้วิธีการนี้ในการคาดการณ์ว่าเอ้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยออเดอร์นี้เนี่ยเราบวกเวลาไปสักสามแท่งอ่ะผมจะพูดคำว่าแท่งแทนนาที เพราะบางคนถ้าเกิดเทรด time frame สิบห้า วินาทีเนี่ยการบวกเวลาก็จะไม่ได้บวกไปที่สามนาทีจะแต่จะบวกไปที่สามแท่งก็คือสี่สิบห้า วินาทีอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะสังเกตเห็นว่าตอนนี้เนี่ยกราฟมันก็เด้งขึ้นไป ซึ่งกราฟมันก็ไป sideway อยู่ข้างล่างนั้นประมาณสักสองนาทีเลยนะครับสองแท่งแล้วก็เพิ่งเด้งขึ้นมาตอนแท่งสุดท้ายตรงนี้นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้คือ แบบที่หนึ่งนะครับในในคลิปนี้เนี่ยสาเหตุที่ผมนำเอา กราฟจริงๆมาให้ดูแทนที่จะอธิบายเป็นสไลด์แบบสวยๆเนี่ยเป็นเพราะว่าผมอยากจะให้เห็นในสถานการณ์จริงๆเลยนะครับเพราะว่าการทำสไลด์เนี่ยมันไม่เหมือนกับของจริงว่าของจริงเราเห็นการเคลื่อนไหวของกราฟด้วยใช่ไหมครับอ่ะอันนี้คือออเดอร์แรกนะครับเดี๋ยวต่อไปเราไปดูออเดอร์ที่สองกัน ออเดอร์นี้นะครับสังเกตการ จับเวลานะครับผมเลื่อนไปที่ห้านาทีนะครับผม โอเคนะครับสาเหตุนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเหมือนเดิมนะครับอธิบายก่อนว่าทำไมถึงกด put นะครับสาเหตุก็คือว่ากราฟเนี่ยตอนแรกเส้น trend line สองเส้นที่ผมตีขนานนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นเส้นเดียวสีเหลืองนะครับเส้นนี้เนี่ย ตอนแรกเนี่ยผมลากมันก็เป็นเส้น trend line ทำหน้าที่เป็นแนวรับกราฟใช่ไหมครับพอมันรับกราฟไปเรื่อยๆกราฟมันทะลุลงมาได้เนี่ยเส้น trend line เส้นนี้มันก็เลยเปลี่ยนหน้าที่นะครับเปลี่ยนจากเส้น trend line ที่เป็นแนวรับนะเปลี่ยนเป็นเส้น trend line ที่เป็นแนวต้านเพื่อต้านไม่ให้กราฟเนี่ยมันกลับขึ้นไปที่เทรนเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งในในครั้งนี้เนี่ยผมเลือกที่จะบวกเวลาถึงห้านาทีหรือว่าห้าแท่งนะครับสาเหตุเพราะอะไรคุณลองสังเกตเลยครับเนี่ย มันใช้ระยะเวลาที่ค่อนข้างนานแท่งเทียนมันซอยค่อนข้างเยอะกว่าที่กราฟเนี่ยมันจะขยับลงมาได้แล้วพอมันขยับลงมาได้เนี่ยมันขยับแรงด้วยนะครับจะสังเกตทีละจุดมันจะมีบางจุดนะที่ใช้ระยะเวลาเราอาจจะมองด้วยตาเปล่าเราอาจจะเห็นว่ามันใช้ระยะเวลานานนะแต่ถ้าเราเข้าไปดูจริงๆเนี่ยตรงนั้นมันเป็นแค่ไส้เทียนนะครับเพราะฉะนั้นในการเทรด binary option เนี่ยไส้เทียนเนี่ยมันก็เป็นจุดเสี่ยงเพราะถ้าเกิดเราอยู่ในจังหวะนั้นๆจริงๆเนี่ยเราอาจจะมีโอกาสที่โดนแบบกราฟมันขยับแรงจน แพ้แบบเสี้ยววิได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราจะต้องเผื่อระยะเวลาไว้ สมมุติว่าถ้าเกิดเจอการเคลื่อนที่แบบ sideway ในในที่มันเป็นกระจุกแบบนี้ครับ แล้วมันมันเคลื่อนที่เร็วๆอย่างเงี้ย ผมแนะนำให้เผื่อเวลาไปให้ได้มากที่สุดนะครับ ประมาณสักเนี่ยสี่แท่งห้าแท่งอย่างเงี้ยบวกไปเลยนะครับ เผื่อไว้เนาะ เพราะเราคาดการณ์เราดูก็รู้ครับว่าในอดีตนะ กราฟเนี่ยมันเคลื่อนที่แรง และมันใช้เวลานานกว่ามันจะเปลี่ยนเทรน แล้วพอมันเปลี่ยนเทรนแล้วเนี่ยมันเปลี่ยนแรงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงจุดเล็กๆน้อยๆพวกนี้เนี่ยเราสามารถนำมันเนี่ยมาปรับปรุง adapt ใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ผมเร่งคลิปวิดีโอให้เร็วมากยิ่งขึ้น สิบ เท่านะครับ เราจะสังเกตเห็นชัดๆเลยนะครับว่ามันเพิ่งมาลงตรง สองถึงสาม นาทีสุดท้าย เพราะฉะนั้นถ้าเราคาดการเวลาผิดนะครับ เราคาดการเป็น สอง นาทีหรือ สอง แท่งเนี่ย มันก็มีโอกาสที่เราจะ loss ใช่ไหมครับ สำหรับออเดอร์นี้นะครับ ผมอยากจะให้ดูการตีเส้นด้วยนะครับ วิธีการตีเส้นของผมก็คือผมจะ ลากเส้น trend line ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆหาอย่างอื่นมาช่วย support อย่างในออเดอร์นี้ก็มีเส้น Fibo อ่าขออภัย มี Fibo ใช่ไหมครับฟิโบนัชชีนะ แล้วผมก็บวกเวลาไปที่ สาม นาทีนะครับ เพราะอะไรเหมือนเดิมนะครับ เรากลับไปดูกราฟเดิมเนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่ากราฟมันขึ้นขึ้นไปแตะตรงเส้นปุ๊บ มันก็เด้งกลับลงมา เพราะฉะนั้นเราก็เผื่อเวลาไว้ที่ประมาณสัก สาม แท่ง เพราะว่ากราฟที่มันอยู่ใกล้ตรงจุดที่เราก็เข้าออเดอร์นะครับ มันก็ใช้ระยะเวลาประมาณสัก สาม แท่งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเร่งคลิปวิดีโอให้มันเร็วยิ่งขึ้นนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะ ออเดอร์นี้นะครับเป็นจุดที่ผมเทรดพลาดนะครับ กราฟมันไม่ได้กำลังจะกลับตัวนะครับ แต่ว่ากราฟเนี่ยมันจะ break out ผมรู้ได้ไงเนี่ยครับ ความแรงของแท่งเทียนแท่งสีเขียวแท่งนี้ แล้วมันทะลุเส้น Fibo ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทะลุ Fibo ไปละ เดี๋ยวผมจะรอจังหวะนะครับ แล้วก็หาโอกาสในการกด call ขึ้นไปนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะต้องอาศัยความแรงของแท่งเทียนขาขึ้นเพื่อที่จะเป็นตัว confirm ว่ากราฟเนี่ยมันมีแรงที่จะขึ้นจริงๆนะครับ เห็นไหมครับ แท่งสีเขียวๆตรงเนี้ย มันเป็นแท่งที่ขึ้นไปแบบสวยเลยใช่ไหมครับ คือมันเป็นมันเป็นแท่งที่บ่งบอกเราได้ว่าเฮ้ยกราฟมันมันมีแรงที่จะขึ้นแล้วนะ สาเหตุแรกเลยหรือว่าสิ่งที่จะมา support อย่างแรกเลยเนี่ย ก็คือว่ากราฟมัน ทะลุหรือว่ามันทะลุเส้นเทรนที่เราตีเมื่อกี้ครับ หลังจากที่มันทะลุปุ๊บเนี่ย มันแสดงความแรงของแท่งที่มันทะลุขึ้นไปว่าเฮ้ยฉันมีแรงนะ ตรงนี้เนี่ยเป็นอีกจุดหนึ่งเป็นอีก trick หนึ่งที่เราสามารถที่จะดูได้นะครับ และออเดอร์นี้เนี่ยผมบวกเวลาไปที่ สาม นาทีนะครับ สาเหตุที่ผมบวกเวลาไปที่ สาม นาทีนะครับ เพราะโดยปกติแล้วเนี่ย เวลากราฟมัน breakout ขึ้นไปเนี่ย แล้วเราลองสังเกตมันจะมีเส้น Fibo อีกเส้นหนึ่งใช่ไหมครับ เส้นที่ หนึ่งร้อย ซึ่งเส้น Fibo ตรงนี้เนี่ย มันก็ดันไปตรงกับเส้น เอส อาร์ หรือว่าเส้นที่ทำหน้าที่เป็นแนวต้านนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เกรงนะครับว่ามัน breakout ขึ้นไปแรงก็จริง แต่ถ้าเกิดมันเด้งขึ้นไปจนไปถึงตรงแนวต้านเนี่ย แนวต้านตรงนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่จะกดกราฟให้ลงมาอีก เพราะฉะนั้นผมก็เลยคาดการณ์เพียงแค่ประมาณสัก สาม แท่งหรือว่า สาม นาที เพราะว่าจะพยายามไม่ให้กราฟมันไหลขึ้นไปถึงตรงจุดนั้นได้อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งนะครับที่ผมใช้ ซึ่งถามว่าผมอยากจะให้คุณอาจจะเตรียมดินสอหรือปากกามาจดตรงนี้ไว้ก็ได้ ในแต่ละออเดอร์เนี่ยผมมองว่ามันจะมี trick ที่แตกต่างกัน แต่ trick พวกนี้เนี่ยมันถูกผมกลั่นกรองออกมาทั้งหมดละ ผมกลั่นกรองออกมาอธิบายให้คุณฟังทั้งหมด เพราะฉะนั้นคุณแค่จดตรงแก่นความรู้ของมันตรงนี้ แล้วเอาไปฝึกปฏิบัติใช้อย่างเงี้ยครับ คุณก็จะสามารถที่จะทำกำไรได้มากกว่าผมซะอีกนะครับ ตอนนี้เรายังอยู่ที่ อี จี เหมือนเดิมนะครับ ผมอยากให้คุณสังเกตความแรงของแท่งเทียนที่มันพยายามที่จะขยับไปโดนบริเวณเส้น เอส อาร์ หรือว่าแนวต้านที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะกดพุทลงมา สังเกตไหมครับ พอมันขึ้นไปแตะปุ๊บเนี่ย มัน มันเด้งขึ้นไปแตะปุ๊บ มันเด้งกลับลงมาปั๊บ เหมือนมีแรงอะไรไปตบมันพอดีครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดสังเกตเล็กๆนะครับ ที่ผมใช้ในการสังเกตเพื่อที่จะเข้าออเดอร์ ซึ่งในออเดอร์นี้เนี่ย ผมมองไว้ว่าจะบวกเวลาสัก ห้า นาทีนะครับ เพราะอะไรก็จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราสังเกตจากที่อื่นเนี่ย มัน มันก็เป็นอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นว่ากราฟมันใช้ระยะเวลาค่อนข้างที่จะนานกว่ามันจะพุทลงมา แต่ในออเดอร์เมื่อกี้มันเป็นข้อยกเว้นตรงที่ว่ากราฟมันกำลังจะ breakout ขึ้นมาแล้ว ผมกลัวว่าถ้าเกิดผมบวกระยะเวลานานเกินไปอย่างบวกที่ ห้า นาทีเนี่ย กราฟมันอาจจะเด้งไปชนที่แนวต้านแล้วเด้งกลับลงมาได้ เพราะฉะนั้นออเดอร์นี้ก็เหมือนเหมือนเดิมนะครับ เหมือนปกติก็คือบวกเวลาไปที่ ห้า นาทีเหมือนกับธรรมชาติของมันที่มันควรจะเป็น เดี๋ยวออเดอร์นี้เนี่ยเป็นออเดอร์สุดท้ายแล้วกันนะครับ คุณเห็นไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเคล็ดลับมันก็ไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนมากใช่ไหมครับ ในคลิปเนี้ยผมได้อธิบายได้กลั่นออกมาถึงแก่นของเคล็ดลับเนี้ยให้คุณเรียบร้อยแล้ว แล้วผมก็ยังมีคลิปการเทรดจริงๆให้คุณดูด้วยเนี่ย คราวนี้มันก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วนะครับว่าคุณจะเอาเกร็ดความรู้ที่ผมให้ตรงเนี้ยไปฝึกซ้อมบ่อยมากแค่ไหน ยิ่งคุณฝึกซ้อมบ่อยเท่าไหร่ คุณจะสามารถมองมันได้ง่ายขึ้นเรื่อยๆนะครับ อย่างทริคเนี้ยผมก็รู้มาตั้งแต่ ปลายปีที่แล้วก็ปามาครึ่งปีแล้วใช่ไหมครับ กว่าที่ผมจะฝึก กว่าที่ผมจะกลั่นกรองมันออกมาได้เนี่ย ใช้ระยะเวลาพอสมควร แล้วคราวนี้ถ้าคุณชอบแนวทางในการดูแรงของแท่งเทียนแบบนี้ ชอบเคล็ดลับแบบนี้ คุณเม้นบอกผมหน่อยได้ไหมครับ แล้วถ้าเกิดมีคนมาคอมเมนต์เยอะๆเนี่ยว่าคุณชอบแบบนี้นะ คุณชอบแนวนี้เนี่ย เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะ วันพุธหน้าเนี่ย ผมจะเอาทริคในการเทรดอีกแนวทางหนึ่งที่ผมเจอเหมือนกันเนี่ย เอามาแบ่งปันให้กับคุณ ทริคนี้เนี่ยผมใช้ระยะเวลาเทรดแบบประมาณ สิบสอง นาที ผมฟันกำไรไปมากกว่า สามพันห้าร้อย บาท มันไม่ได้เยอะนะครับ แต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดคุณรู้เทคนิคเนี่ย รู้ทริคนี้เนี่ย คุณจะเอาไปปรับใช้กับการเทรดของคุณ แล้วทำกำไรได้มากกว่าผมแน่นอน ผมเชื่อแบบนั้นนะครับ ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้จบแล้วคุณได้ความรู้ได้ความคิดความรู้สึกดีๆที่มันเพิ่มมากยิ่งขึ้นเนี่ย สามารถร่วมแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์นี้ได้เหมือนกันนะครับ และถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ชอบเนื้อหาเกี่ยวกับการเทรด binary option ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการบริหารเงินกด Subscribe ช่อง Number nine Option ไว้นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วย เวลาที่ผมทำคลิปใหม่ๆเนี่ย มันจะเด้งไปเสิร์ฟที่หน้าจอโทรศัพท์ของคุณ ทันทีเลยนะครับ แล้วคลิปนี้เนี่ยผมก็จะจบไปกับกำไรนะครับ กับการทำจาก ห้าร้อยสามสิบ ไปเป็น หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ผมคอปเตอร์ Number nine Option ครับ